เข้าสู่ช่วงการเมืองกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งอย่างที่พูดทุกวันนะว่าแต่ละวันผ่านไปยิ่งเข้าใกล้เลือกตั้งมันยิ่งร้อนแรงแต่วันนี้ประเด็นที่เรียกว่าขโมยซีนทั้งหมดไปเลยก็คือจดหมายเปิดใจลุงป้อมครับคือเพจ Facebook ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับได้โพสต์จดหมายแล้วในจดหมายเนี่ยมีการเล่าเรื่องนับตั้งแต่วันที่ผลักดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งเรื่องราวผ่านไปมาถึงจุดที่ต้องแยกทางแล้วก็บอกว่าไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้สื่อบางฉบับใช้คำว่าเหมือนจดหมายอกหักก็มีนะที่นักข่าวก็ไปถามนายกรัฐมนตรีว่าได้อ่านจดหมายของพลเอกประวิตรหรือยังนายกยอมรับว่ายังไม่ได้อ่านครับแต่เชื่อว่าเป็นเพียงการส่งมอบความปรารถนาดีให้กันเท่านั้นและมั่นใจว่าความสัมพันธ์3 ป.ยังคงแน่นปึกครับ ไปดูที่ต้นเรื่องวันนี้กันก่อนนะครับเพจ Facebook พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะเนี่ยจดหมายเปิดใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ คือเนื้อความเนี่ยบอกว่าเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องยุติความขัดแย้งในบ้านเมืองจนมีการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อปฏิรูปประเทศและตัวพลเอกประวิตรก็ได้เข้ามาช่วยงานจนกระทั่งการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นเตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้ง เนื้อความในจดหมายของพลเอกประวิตรบอกว่าตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยแสดงความประสงค์จะทำงานการเมืองเพื่อจะสานต่อสิ่งที่ทำไว้พลเอกประวิตรก็เลยสนับสนุนให้มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นเพื่อมาสู้ศึกเลือกตั้งและเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ตลอดเวลาช่วงการทำงานที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่ามีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ต้องสงวนท่าทีตามมารยาททางการเมือง แต่มาบัดนี้ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะแยกทางจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งพลเอกประวิตรเคยกล่าวไว้ว่า3 ป. forever มาวันนี้ยังคงมีความรู้สึกเช่นเดิมแต่เมื่อท่านตัดสินใจไปแล้วคงไม่สามารถจะบรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้บอกได้เพียงว่าขอแสดงความยินดีและขอให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองที่ตัดสินใจเลือก ในข้อความจดหมายเนี่ยระบุด้วยนะครับว่าในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะไม่มีวันทอดทิ้งสมาชิกพรรคทุกคนที่เคยร่วมงานกันมาและพร้อมจะเป็นผู้นำสู่เวทีเลือกตั้งเพื่อจะนำพรรคกลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้ง ปรากฏว่านักข่าวเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะสำนวนมันไม่ค่อยเหมือนเวลาพลเอกประวิตรพูดนะวันนี้นักข่าวเจอตัวพลเอกประวิตรนี่ที่ท่านนั่งรถกอล์ฟอยู่นะครับเลยไปถามมาว่าตกลงมันจริงหรือเปล่าเนี่ยท่านเขียนเองหรือเปล่าหรือว่ามีสแปม Facebook หรือยังไงนะพลเอกประวิตรยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงนะแล้วก็ต้องการสื่อให้ประชาชนรับทราบเท่านั้นลองไปฟังเสียงพลเอกประวิตรดูครับ
อ๋อไม่เปิดใจ ของพรรคอะพรรคเขามาสอบถามเรื่องจริงเป็นยังไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
เรื่องจริงก็เป็นยังไงนั่นน่ะ
อืม
คือยอมรับว่าเป็นตามนั้นจริงๆแต่ว่าไม่ใช่คนเขียนคือเป็นข้อมูลที่มาจากท่านนี่แหละพรรคเนี่ยมาสอบถามแล้วก็เอาไปเขียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปถามทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเอ๊ะท่านได้เห็นหรือยังท่านได้อ่านหรือยังนะคะวันนี้ท่านก็บอกว่าก็ยังไม่ได้เห็นข้อความดังกล่าวนะแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการส่งมอบความปรารถนาดีให้กันซึ่งมั่นใจว่าความสัมพันธ์3ป.ยังแน่นแฟ้นโอ้ท่านตอบคำถามเยอะนะท่านบอกโอ้โหมันไม่มีหรอกเรื่องของที่จะไม่รักกันนะเพราะว่าอะไรร่วมเป็นร่วมตาย
ครับ อ๋อ
40-50 ปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะเดี๋ยวลองฟังจากทางพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ครับ
ผมยังไม่ฟังเลย ท่านน้อยใจได้ยังไงอ่ะ ต่างคนเราไม่ใช่คนขี้ใจน้อยก็อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ปกติทุกเช้าท่านจะไปร่วมทานกาแฟกับท่านพลเอกประวิตร
ก็มีเวลาก็ไป มองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไง ผมอยู่กับท่านมา40-50 ปีแล้ว ไม่ใช่ต้องไปวันทุกไปวันนี้หรอก ร่วมเป็นร่วมตายมาสามโลกก็มาแล้วสายลงชายแดนก็อยู่มาด้วยกันแล้ว ไม่อะไรก็นักหนาไม่เข้าใจ
นายกมีอะไรจะพูดผ่านสื่อ
ไม่มี ต้องพูดอะไรล่ะ ทำไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะผมพูดกับท่านโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องฝากใคร แล้วทำไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องพวกนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปเถอะ
คืออย่างที่ท่านบอกอะตัวท่านก็ยังไม่ได้เห็นจดหมาย
ค่ะ
นะฮะก็เลยอาจจะยังไม่รู้ว่าเนื้อความมันพูดถึงอะไรยังไงมันเป็นก็พูดถึงเรื่องการเมืองเต็มๆอะนะ
เมื่อสักครู่อาจจะหนักๆหน่อยเนาะเมื่อสักครู่อาจจะหนักๆดูนี้ดีกว่า
ถ้าว่ากันไป มาเนี่ยเบาๆใจกันหน่อยคุณผู้ชมนี่สีสันน่ารักมากนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินจากตึกไทยคู่ฟ้าไปตึกภักดีบดินทร์ปรากฏว่านี่น้องผู้ชายเป็นลูกชายของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบมาชื่อน้องพฤกษ์น่ารักมากอายุ3 ขวบเท่านั้นเองนะครับเด็กชายกิตติพิษทองนอกไปสวัสดีนายกฮะแล้วตะโกนเรียกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้นายกรัฐมนตรีเดินมาหาว่าถ่ายรูปด้วยเลย
มี ใช่มีเสียงซาวไหมคะ
มีนะ
มีนะ อ่ะนี่ คือตอนที่ท่านเดินลงมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไหนไหน
อ่า
เหมือนแซวน้องก็เรียกนะคะ
ครับ
เอ้า
นี่ เออ
คือตอนแรกเรียกถูกแล้วตอนเดินลงมาเนี่ยใช
ตอนแรกเรียกถูกว่าประยุทธ์จันทร์โอ่ชาแต่พอนายกเดินมาจริงๆเนี่ยเรียกผิด
เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะ ตู่อะไรนะ
เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะน้องพฤกษ์ตอบว่าพลเอกอนุพงศ์นายกงอนโดนเลย <laughs> หันหลังไปเลยนะ
แซวนายกก็เหมือนงานแซว
แล้วแซวปรากฏว่าน้องพฤกษ์เรียกใหม่ถูกเมื่อกี้นายก น้องพฤกษ์แกล้งนายกเฉยๆแกล้งนายก่นะก็เรียกใหม่ว่าพลเอกประยุทธ์นะครับอ่ะนี่ก็เป็นสีสันน่ารักน่ารักปิดท้ายวันนี้และน่าจะทำให้นายกยิ้มได้อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช ใช่ ก็เป็น ลูกของนักข่าวที่ติดตามนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีเขายังบอกโอ้ยน้องคนนี้เนี่ย
อืม ใช่ที่ทำเนียบนี่แหละ ครับ
รู้จักหมดนะ
โอ้จำชื่อได้หมดทุกท่านเลยนะครับ
น่ารักด้วยนะคะ